สวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับวันนี้เราพามาชมรถ ไออุ่น ไอดินอุ่นไอดินนะครับนี่ เสด็จเปียก้อเนาะ นี่ก็ได้ใส่บังฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำสี เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ นี่ครับสี สุดยอดครับสีเขียว ก็เสียอัน มาใส่บังฝุ่นให้นะครับ
ก็ช่างเอียวนะครับช่างเอียวครับ
นี่ครับ ก็ใส่เสร็จเรียบร้อยครับบังฝุ่นตัวนี้เป็นเงาสองหน้านะครับ เงาสองหน้านี่ครับ ข้างนี้ก็เงาครับ ข้างนี้ก็เงาสองหน้าตัวนี้ใส่3แผ่นนะครับ เพิ่งทำสีเสร็จนะครับ เงาแวบๆเลยครับ นี่ครับ อู่อยู่ที่บ้านตะปางนะครับ อู่นี้ครับ ก็อู่เล็กๆอู่เล็กๆก็แต่ก็ 100% นั้นนี่ครับอุปกรณ์ เคาะพ่นสีรถเก๋งรถกระบะรถ6ล้อทุกอย่างครับ ทำสีเพ้นสี นี่ครับโอ้โหมีสติกเกอร์ พี่บุ๊ทด้วยครับนี่ครับ นี่ครับ รถดัมซิ่งดินด่วนครับ นัมเบอร์04ครับ นี่ครับ อำนวย รถคันนี้ก็ เพิ่งทำสีเสร็จเหมือนกันครับทำอยู่อู่นี้ครับเป็นสีน้ำเงินฟ้านะครับสีฟ้านะครับ ออกสีฟ้า แต่งแบบเรียบๆครับคันนี้ รุ่นนี้น่าจะเป็นJO FC9 นะครับรุ่นนี้ยูโร3นะครับ แต่เครื่องเท่าไหร่ก็ต้อง ดูเครื่องนะครับเพราะว่าถ้าเราดูภายนอก ก็ไม่ได้ครับต้องยกหัวดูถึงจะรู้ว่าจะเป็นเครื่องอะไร นี่ครับดูสี รายละเอียดของสี ไม่สากนะครับเงานะครับ เงาเหลื่อมๆเลยครับ รูปนี่ไม่สากมือครับ มันไม่ดังอย่างนี้นะครับอันนี้จะออกข้างล่างจะออกสากๆหน่อย
ปล่อยไปเนาะ
นี่ครับข้างบนจะออกเงาๆนี่ครับ
ไม่ถ้ามันพอง
นี่ครับสีเหลือง เงามากครับงานละเอียด นี่ สีฟ้าครับคันนี้ นี่รถเสียตุงครับ ดำ Green ครับดำ Green
นี่นะลูกค้า
ดำ Green รถ ก็จะมีอีกหลายอย่างที่จะต้อง ดัดแปลงต่อเติมอีกครับก็มีน่าจะดูไปแล้วน่าจะเป็นไฟข้างบน แล้วก็กระจกแล้วก็ ที่เหลือก็คือกันชนแล้วก็บังฝุ่นหน้านะครับ อู่นี้อยู่ที่บ้านตะปางนะครับ เบอร์โทรก็ อยู่ตรงไหนเนาะเบอร์โทรผมหาเจอหรือเปล่า นี่ครับ นี่ครับ 063 008 9544ครับนี่ครับเบอร์โทร ชื่ออู่ อบอุ่นใจเซอร์วิสนะครับอบอุ่นใจมาที่นี่อบอุ่นใจแน่นอนนะครับ จัดไป1ถุงปุ๋ยครับกระสอบกระสอบครับเบาๆอยู่ที่บ้านตะปางนะครับ ตำบล จันโทเพชรนะครับหมู่7นะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์เรานี่เองเป็นอู่เล็กๆนะครับ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับเป็นครอบครัว สร้างรายได้หรือเปล่าประมาณนั้นนะครับ ธุรกิจครอบครัวครับประมาณนั้นครับ ก็มีแต่พี่น้อง ด้วยกันเนี่ยนะครับมาทำ ก็สนใจ จะสอบถามยังไงเดี๋ยวผมจะได้ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วกันครับ6ล้อทำสีก็กันเองดีครับ ไม่ คิด ราคาหนักเท่าไหร่ก็ตามสภาพรถ นี่ก็สี ทำนานแล้วครับอันนี้ก็ ถลอกแล้วครับ คันนี้ เจอไมโครดันนะครับ นี่ก็จะเป็นเหล็กค้ำข้างหลัง สนใจเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรให้แล้วกันสอบถามกันเอาเองแล้วกัน ใครอยู่ทางไหน FC อยู่ใกล้อยู่ไกลก็ยังไงก็อย่าลืม แล้วกันครับ โอเคครับวันนี้เรามาดูรถของเสี่ยตุงครับดัม Green ครับดัม Green โอเคครับยังไงคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องเอียวลั่นทุ่งให้ด้วยแล้วกันครับเดี๋ยวมีอะไรดีๆ เด็ดๆเดี๋ยวเอามาฝากพี่น้องชาว YouTube กันอีกนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ